สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า
อืม
WorldWide นะคะ รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น และวิชาของท่านด้วยนะคะ วิชาฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตร่วมกันนะคะ
อืม อ่ะภารกิจวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อย่างที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นภารกิจพิเศษที่ท่านอาจารย์ตั้งใจมาที่จันทบุรี
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะครับก็
อืม
มาช่วยงานของหลวงปู่บุญส่งนะ
ค่ะ
ตสาโร วัดสันติวนารามนะครับแก่งหางแมวจันทบุรีนะครับมาช่วยงานอะไรหลวงปู่มาช่วยจัดฮวงจุ้ยให้หลวงปู่นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความราบรื่นแล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็น มงคลแล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อให้ธาตุขันธ์ของหลวงปู่เนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
อยู่ได้นะหลวงปู่ก็แซวอาจารย์บอกว่าเอาเอาเล็กๆนะหลวงอาจารย์อย่าทำเยอะเอาแค่ร้อยยี่สิบปีพอ
อืม ว่า เออไม่ ไม่ต้องนาน ไม่ต้องนาน เอาให้ให้หลวงปู่ได้แค่ร้อยยี่สิบปีพอแล้วนะคะ
เออนะครับ
จริงๆแล้วก็อยากจะนิมนต์ให้ท่านอยู่สักร้อยห้าสิบนะค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ คือ
อืม
พอได้มาดูสถานที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อืม ใหญ่มาก
ถ้าให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาร่วมกัน แล้วก็ทุกอย่างที่ท่านที่ทุกท่านร่วมกันทำบุญมานะบอกเลยว่า
อืมอืม คุ้มนะ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สามารถเหมือนกับสืบทอดพระศาสนาเนี่ยบุญบุญใหญ่บุญหนักจริงๆนะคะ
คุ้ม ใช่ คือ
อนุโมทนากับทุกท่านจริงๆที่บอกว่าได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะค่ะ
จริงๆใช่โมทนาสาธุร่วมกันนะที่เราทำ
ใช่
ที่บ้านภูเขานะครับ
วันนี้เนี่ยตอนนี้ณขณะนี้นะคะเรายืนอยู่อ๋อคุณหญิงคุณตาโตไลฟ์สดไปแล้วเครื่อง
แล้ว แล้ว อืม อืม อ่าแต่เครื่องเครื่องเครื่อง overheat เลย
ค่ะ เพราะว่า
ร้อนมากแล้วก็พยายามหาเน็ต
ค่ะ ที่
เออ
เมื่อกี้คุณตาโตไปเดินตามมาตอนไลฟ์เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดูกันที่กุฏิกุฏิใหม่ ตึกใหม่อาคารเรือนรับรองใหม่นะคะ
อืม
ใช่ ตอนนั้นก็และ ส่วนพื้นที่ข้างนอกเนี่ยภูมิทัศน์เนี่ยก็ หลวงปู่ก็ให้ท่านอาจารย์ออกแบบให้แล้วล่ะ
อืม
ว่าภูมิทัศน์รอบวิหารจะทำยังไง ภูมิทัศน์ที่จะจัดการเรื่องน้ำนองน้ำเจิงจะทำยังไงนะคะ
อ่า เออ นะครับก็
ณขณะนี้เนี่ยเรายืนอยู่บนชั้นสองของวิหาร
อ่าตรงนี้เรียกว่าอุโบสถ
อุโบสถอ๋อเป็นอุโบสถเลยเหรออืม
ใช่ นะแล้วก็ก็บอกแล้วไงว่าเราทำบุญครั้งเดียวได้สามอย่างใช่ไหมข้างล่างเป็นวิหาร
ค่ะ ค่ะ
ชั้นที่สองเป็นอุโบสถนะ
ค่ะ ชั้นที่สามเป็นเจดี
ชั้นที่สามเป็นเจดีย์นะครับเนี่ย
เจดี สูงมากนะสิบสิบสี่เมตรได้มั้งคะ
ฮะ
อุโบสถจตุรมุข
จตุรมุขใช่
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็จตุรมุขก็คือสี่
คือ คือจตุรมุขคือมีมุมมีมุกมีทั้งสี่ด้าน
สี่ด้าน
มีระเบียงสี่ด้านเป็นมุกยื่นออกไปนะคะ
อ่าแล้วเนี่ยได้ได้ต้องเราต้องเข้าใจนะว่าคนที่มีมุมมองแล้วก็มีวิชา เวลาเขาคุยกันเนี่ยก็เนี่ยอย่างอย่างวัตถุประสงค์แรกคืออ่ะหลวงปู่อยากให้มีถนนรอบวิหารนี้ เพื่อหนึ่งเวลาทำศาสนพิธี
ค่ะ
อ่าเวียนเทียน
อืม
แห่
แห่นาค
เวียนเทียนที่เหนื่อยมากเลยนะ แห่นาคนี้สามรอบนี้ตายอ่ะคนขี่หน้าขี่คอนี่เป็นลม
เวีย รอบรอบเดียวพอแล้ว
เออ
รอบเดียวพอแล้วนะคะ
นะ
เท่ากับบทอื่นห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
เออเนี่ย คือคือคือเราพูดอย่างนี้ทุกคนทางบ้านอาจจะไม่ไม่ไม่เห็นภาพนะ
ใหญ่มาก ใช่ใช่คิดภาพไม่ออกหรอกพูดจริงๆต้องมา
เออแต่เขาถึงบอกคนโบราณบอกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนี่ย
อืม
เราก็รู้ว่ามันใหญ่นะในในความรู้สึกเราเราเห็นรูปเราดูท่านอาจารย์อธิบาย
โอ้เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
วันนี้พอขับรถเข้ามาปุ๊บนั่งมองโอ้โห
โหอย่างนี้เลยนะทุกคนนะปากเหมือนกันหมด
เนี่ยเมื่อกี้ก่อนก่อนเข้ารายการดมจะดมจะเป็นลมเดินรอบเดินรอบมาสองสามรอบนี่งง
นะ
นะใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็สูงสูงสง่ามากๆนะคะบอกเลย
อ่า นะ เนี่ย เราเร่งมาทำก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยววันที่จริงๆวันเกิดหลวงปู่นะครับวันเมตตาจิตที่เรามุทิตาจิตของหลวงปู่เนี่ยก็คือวันที่หลวงปู่เกิดจริงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
มุทิตาจิต อ๋อ
แต่ว่า เขาจะมีงาน
วันที่เก้าหรือวันที่หกวันที่ห้าเหรอคะ
เนี่ยวันที่ห้า ครับวันที่ห้าดูโรงทาน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
ดูโอ้โหแต่ละอย่างนะยิ่งใหญ่นี่ป๋ายังแบบขอยืมเต็นท์ไปกลางที่บ้านภูเขาได้ไหมเต็นท์ที่วัดนี้นั่งได้สองร้อยเอ้ยสองพัน
โอ
นะ
้เต็นท์ใหญ่จริงอ่ะ
เออ
คุณคุณไปส่องดิคุณไปส่องเต็นท์ใหญ่มาก
เนี่ย
เต็นท์ใหญ่สุด
สองพันสองพันคนหลังนึงอ่ะ
ก็หลวงปู่ซื้อหมดอะ
ไม่ใช่ไม่ซื้ออันนี้สร้างเอง
ไม่เหรอ ฮะ
สร้างเอง เฉพาะเฉพาะค่าเย็บผ้าใบ
คือ ค่ะ
ทำหลังคาเนี่ยประมาณประมาณเกือบสองสามแสนสามแสนค่าโครงเห้ล็กเป็นล้าน
ล้านหนึ่ง โอ โอ้โห
นะ
คือคือต้องต้องบอกเลยนะ
ก็
วิหารหลังนี้เหมือนที่หลวงปู่เคยเล่านะคะ
อืม
เกิดขึ้นจากนิมิตของหลวงปู่
ใช่
แล้วเกิดขึ้นจากที่ท้าวสักกะมาชี้ให้หลวงปู่ว่าตรงนี้ที่นี่นะคะ
อ่าตำแหน่ง สร้าง
และทีนี้พอหลวงปู่เนี่ยนำแปลนไปให้
อืม
อาจารย์ผู้มีความรู้ออกแบบเนี่ยก็ ค่ะ
อ้าวไม่เป็นไรครับกราบ
กราบกราบ ท่านทุกท่านจะได้กราบหลวงปู่นะคะทางบ้าน
<laughs> ไม่ไหวครับปู่ร้อนใช่ไหมครับ
ร้อนใช่ไหมเจ้าคะ
อ้าวนี่ก็สดๆเลยหลวงปู่ก็มาดูงานกับพวกเราด้วยนะครับ
ยกดีๆเด้อ ค่ะ
ก็เมตตามา
ก็ หลวงหลวงปู่ก็บอกท่านอาจารย์แล้วล่ะว่าต้องการอะไรบ้างนะแล้วก็จะจัดการอะไรได้บ้างนะคะ
ใช่ อ่ะแล้วอย่างไม่
ตอนที่ตอนที่ออกตอนที่ท่านส่งท่านไปท่านไปให้เขาคนออกแบบอะท่านก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะใหญ่ขนาดนี้เพราะท่านก็คิดว่ากระทัดรัดแต่ปรากฏว่าหูพอออกแบบมาโอ้โธ
ใช่ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากใหญ่ใหญ่ใหญ่
ในเมื่อออกแบบมาแล้วก็ทำตามนั้นเพราะท่านถือว่าก็เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับที่เขากำหนดมาแหละ
ก็ต้องทำ อ่าอาจารย์ก็บอกแล้วว่ามันเป็นวาสนานะถึงเวลามา
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้ที่ป๋าจะเล่าให้ฟังพอพอหลวงปู่ดำริว่าอยากได้ถนนรอบ
ค่ะ
วิหารเนี่ยนะคือถ้าโดยทั่วๆไปนะป๋าคิดว่าถ้าไม่ได้ใช้ทางฮวงจุ้ยนะ
อืม
ถ้าเราอยากจะออกแบบถนนรอบวิหารเนี่ยเขาจะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยม
ถูกต้องทุกคนก็เป็นแบบนั้นแหละอืม
นึกออกไหมอ่ามันก็จะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมรอบวิหารแล้วมันก็จะ
เรียมๆไปเลย
แต่
บีบบีบ
โดยทางฮวงจุ้ยเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเส้นตรงใช่ไหม
แล้วเราไม่ชอบมุมที่เกิดจากสี่เหลี่ยมไง
อ่า เออทีนี้ถ้าอาจารย์ออกแบบเนื่องจากว่าจตุรมุขเนี่ยด้านหน้ามันยาวกว่านิดหน่อยถ้าอาจารย์ก็ออกแบบมันจะคล้ายๆรูปไข่
ค่ะ ค่ะรูปไข่
เออไข่ตั้งอย่างนี้นะ
อืม ก็ไข่อย่างนี้ไข่ไข่อย่างนี้
อ่า
ก็เป็นรูปไข่แบบนี้
เออแล้วพอมันมันแมทช์เข้ากับกับตัววิหารนะแล้วดูจากภาพถ่ายทางอากาศแล้ว
ค่ะ ก็จะงามมากเลยนะเออ
มันจะสวยมากเลยมันก็จะแบบ
ใช่
เหมือนแบบวิหารที่ถูกโปรเทคไว้ด้วยถนนป้องกันอัปมงคลรอบด้านเลย
ด้วย
เออ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไม่ทำให้วิหารมุมวิหารเหลี่ยมมุมวิหารไปพิฆาต
แล้วก็เป็น อืม พิฆาตอย่างอื่น
อาคารอื่นๆโดยรอบเหมือนกันนะคะ
เออ เนี่ยเห็นไหมเป็นการออกแบบใช่เนี่ยถ้าคนเข้าใจแล้วก็ใช้การออกแบบทางฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นองค์ประกอบเนี่ย
นี่คือ protect สองชั้น ค่ะ
ก็จะได้ผลและได้ประสิทธิภาพสูงสุด
แล้ว ท่านอาจารย์เนี่ยก็คิดถึงเผื่อไปว่าเวลา เพราะว่าวันนี้ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ที่ดูแลเรื่อง landscape สถาปนิกทาง
อืม
landscape เนี่ยนะคะ ก็มาช่วยงานด้วยนะคะ ก็เข้าใจกันมากขึ้นนะ เพราะว่าท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่าลานด้านหน้าควรจะเป็นยังไงลดหลั่นยังไง
อืม
แล้วก็
อืม
จะต้องใช้วัสดุอะไรไหมปูหญ้าหรืออะไรไหม
อืม
เพื่อที่จะให้สมดุลหยินหยางเกิดขึ้นด้วย
อ่า
แล้วเราเชื่อว่าทันทีถ้าปรับตามนั้นเนี่ย
อ่า
อาคารหลังนี้นะคะ จะสง่างามยิ่งยิ่งขึ้นนะยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ยิ่งขึ้นใช่ใช่ใช่
จะทำให้อวดความงามได้เต็มที่
มัน ก็เหมือนอย่างที่ป๋าเคยบอกนะถ้าทุกอย่างมันอยู่ถูกที่อยู่ถูกตำแหน่งของมันในสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมมันก็จะกลายเป็นของสวยงามโดยธรรมชาติซ้ายมีขวามีตรงกลางพอดี
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
มันก็จะออกมาหน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนกับหน้าคนนั่นแหละนะถ้าบางทีมีตาข้างนึงเนี้ยมันก็ดูมันก็ดูแปลกๆเนี่ย
อ่า แล้ว ค่ะ หรือว่า เอ่อหน้าตาสวยแต่บีบเกินไปผอมเกินไปอ้วนเกินไปก็จะไม่งามนึกออกไหม
เบี้ยวเบี้ยวไปเออ เออ อ่าอันนี้คือคือความพอดี
ทีนี้ ทีนี้คุณ คุณ คุณตาโตเห็นองค์พระที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ องค์พระประธานคือใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วองค์พระประธานเนี่ยก็คือ คุณพี่พุทธเนี่ยบอกว่า
อืม
เอ่อ มีเจ้าภาพปิดทองไปแล้วเรียบร้อยละ
อืม
แต่ฐานขององค์พระเนี่ย
อืมอืม
ยังรอท่านอาจารย์อยู่
อืม
พี่พุทธก็ เอ่อเรียนเชิญท่านอาจารย์นะคะ ให้พร้อมกับศิษยานุศิษย์เนี่ยได้เป็นเจ้าภาพ
อืมอืม
ทำตกแต่งฐานพระ
เออเดี๋ยวก็ต้องดูคืองาน
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยว
งานว่าการงานก่อสร้างเนี่ยมันถือว่าใหญ่เลยนะ
คือ ถูกเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าถือว่าอะไรก็ตามที่เป็นที่เป็นงานใหญ่งานเยอะเนี่ย
งานตกแต่งเนี่ยใหญ่กว่าเยอะ อ่า
คือแม้แต่พี่พุทธเองเนี่ยก็ยังบอกถ้าไม่ใช่ มีบารมี
อ่า
มีคนตามเยอะมันยากที่จะเสร็จจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวรอฟังนะว่าท่านอาจารย์จะเป็นสะพานบุญอะไรให้เราอีกนะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าท่านใดที่อยู่แถว
อ่า
ตะวันออกนะ
อ่า
อยากจะให้มาเยี่ยมชม อยากจะให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อ่า
มามาดูก่อน
มาเออมาเห็นวัดนะแล้วจะได้รู้ว่าความยิ่งใหญ่
มาดูก่อนว่า ใช่
คือคือใหญ่จริงๆ
ใหญ่โตแล้วก็งดงามขนาดไหนนะคะ
เออ นะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ป๋าจะบอกให้ก็คืองานซองที่วันงานที่เราไปทำบุญเรา
ค่ะ
นิมนต์หลวงปู่ไปบ้านภูเขานะแล้วเราก็จะได้อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้แจกหลวงปู่มอบซองมาให้เป็นซองผ้าป่าสามัคคีเนี่ยเขาก็จะเอามาร่วมในวันที่ห้ามีนาคมนะ
อืม
อ่าเราแจกตอนไหว้ครู
ค่ะ
แล้วเราก็เก็บซองนั้นมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งมาที่วัดนะทางวัดเขาก็แกะแกะซองมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นยอดยอดเงินทำบุญในซองนะ
ส่งมาแล้วเรียบร้อย อ๋อสำหรับเราสำหรับที่ลูกศิษย์ทำมานะนะ
อ่าสำหรับเฉพาะพวกเรานะกลุ่มกลุ่มพวกเราเนี่ยได้ยอดทำบุญประมาณ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าสิบ
โอ
บาท
้ โอ้โห ไม่น้อยเลย สาธุทุกทุนค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์อ่า
ค่ะ อนุโมทนา
อนุโมทนา
สี่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
ทีนี้ใครเอาซองไปเนี่ยยังตกหล่นเนี่ยนะรีบส่งกลับมาที่วัด
<laughs> ใช่ ก่อนวันที่ห้านะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะได้ทันไงวันที่ห้านะเขาก็เอามาร่วมบุญก็นับนับกันไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็คือเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านโมทนาบุญด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ อืม
ตั้งใจนะเพราะว่าบุญเนี้ยใหญ่จริงๆ
แล้วดูความตั้งใจของหลวงปู่นะ
แบบ
หลวงปู่บอกแล้วนะ
เออ
ทุกอย่างสร้างเนี่ยเงินสดไม่มีเป็นหนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเงินมาได้เหมือนบุญด่วน
ใช่ใช่
บุญด่วนทำเลยได้เลยทันทีจริงๆนะ
นะ
เราอะไรทำไว้เนี่ยเราได้เลย
คือ
เพราะหลวงปู่นำมาจากสร้างเลยทันที
วิธีคิดวิธี วิธีคิดหรือว่าวิธีบริหารเงินของหลวงปู่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆก็เป็นเรื่องที่ที่
สุดยอดมากเหมือนกัน
น่า
น่าศึกษาน่าน่าเรียนรู้น่าทำตาม
เออ น่าน่าเข้าใจเหมือนกัน คือทำแบบพระไม่ไม่ใช่ทางโลกนะคือหลวงปู่ไม่สะสมเงินไว้
ค่ะ อืม
คือไม่ได้ขอมากไม่ได้ขอมาทีนึงเป็นร้อยร้อยล้านเป็นสี่สิบห้าสิบล้านไม่
ค่ะ
ขอให้เข้ามาเดือนหนึ่งให้พอใช้จ่าย เป็นเป็นรอบๆไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นหลวงปู่บอกว่าถ้ามันมีปัจจัยหรือมีเงินเข้ามาเยอะเนี่ยมันจะเกิดความโลภ
อืม อ๋อ
นึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คงไม่เกี่ยวละแต่ว่าคนบริหารคนดูแล หลายๆส่วนรวมกันอย่างเงี้ย
เขาเขาเรียกปุถุชนเนี่ยยังไม่ได้ทิ้งกิเลส
เออปุถุชน
บางทีมันก็อดไม่ได้หรอกนะคะ
นะ เออเพราะฉะนั้น แต่ว่าก็เหมือนที่อาจารย์บอกนะ เวลาทำบุญแล้วเราก็จะไปคิดมากเราก็คิดเฉพาะว่าส่วนที่เราตั้งใจทำบุญเราก็ อนุโมทนาสาธุของเราไป
ก็ท่านอาจารย์เคยบอกไง <coughs> เวลาเราได้เนี่ย เราได้ณโมเมนต์ที่เราทำ
อืม
เราได้ณโมเมนต์นั้นเลย พูดถึงถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาหรือว่าระลึกถึงให้ใครเนี่ยคุณก็จะได้ไปณโมเมนต์นั้นแหละ
อืม เออ อ่ะ
ณจิตที่กำลังปิติอยู่นะคะ
อืม
อืม
ทีนี้ก่อนจบนะวันนี้ป๋ามีมีมีบุญอีกอันหนึ่งอยากให้พวกเราทำ
ค่ะ ค่ะ
จำได้ไหมเราเคยบอกว่าใส่บาตรทุกวัน
อืมอืม
ถ้ามีโอกาสทำบุญใส่บาตรนะเดี๋ยวนี้ยุคนี้นะเขาเรียกยุคดิจิตอล
เออ ค่ะ ค่ะ ตักบาตรออนไลน์
เออ
เออ
ที่ที่วัดหลวงปู่เนี่ยเขามีวิธีเขาเรียกตักบาตรออนไลน์
ค่ะ ทำทุกวันเหมือนถวายภัตตาหารทุกวัน
วันละสิบเก้าบาท
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำ
เออ
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทคือตอนแรกจะห้าบาทสิบบาทมัน
สิบเก้าบาทจะจะมากกว่านั้นก็ได้
ไม่ไม่มีปัญหาจะน้อยกว่านั้นก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าทุกวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ แต่จริงๆอืม
ลูกลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยที่เขาอยู่กันทั่วเนี่ยที่เขารู้นะครับเขาก็จะมี คิว อาร์โค้ดใช่ไหมทุกวันเขาก็เช้ามา
เช้ามาปุ๊บ
ใส่บาตรไม่ทันก็อนุโมทนาที่โทรศัพท์เออ
เอออ่า นั่นเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋า
เดี๋ยวเอาไว้ลงหน้าเพจไหม หรือว่าลิงก์
เดี๋ยวป๋าให้เดี๋ยวป๋าหาให้หลวงปู่บุญส่งทิตสาโลวัดสันติวนารามเนี่ยนี่นี่หน้าตา
เอาลิงก์เพจไหม อันจะไลฟ์ตอนเช้า เอาโชว์สิเอาไปโชว์ตรงนั้นค่ะ อาหาได้เลยนะคะ ก็คืออย่างนี้เลย แล้วท่านใดนะคะ ที่ติดขัดไม่สะดวกเนี่ย ก็ส่งออนไลน์มาได้ซึ่ง
เออ
ซึ่งดีมากนะ
เออ
ตักบาตรทุกวันทุกเช้า แล้วเราก็อนุโมทนากรวด กรวดทำบุญตรงนั้นเลย
เออ นะ บางครั้งเนี่ยทำเยอะๆเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะใช่ไหมแต่เราทำแบบนี้ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยทุกคนเขาก็มีลูกศิษย์หลวงปู่เขาก็โมทนามาเนี่ยเท่ากับแล้วเราได้ทำบุญทุกวันนะแล้วมันก็
อืม
มันก็เหมาะเออบุญสะสมไปเรื่อย
บุญสะสม
ไหนไหนไหนลิงก์ลิงก์ลิงก์
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าหาให้นะ
เหมาะเหมาะกับคนไกลคนยุ่งคนห่างวัดคนอะไรเนอะทุกคนนะจริงๆแล้วทำได้ดีชอบมากเหมือนกันวันนั้นพี่พุทธบอกเรามาเราก็บอกว่าอุ๊ย
เออ อืม นี่
พอพอเป็น คิว อาร์ code แบบนี้แม้แต่คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ เนี่ยบางคนที่ป๋าให้คำปรึกษาไปเนี่ยบอกว่าอยู่เมืองนอก
อืม ค่ะ ทำตักบาตรทุกวัน
ให้รู้จักทำบุญก็บอกว่าเราจะไปโดเนทที่ไหนเออไม่รู้เนี่ย
เออ เออก็นี่เลยนะคะทำได้เลยเพราะว่า
นะหรือหรือหรือแทนที่จะทำทุกวันใช่ไหม
อืม
เราก็ใช้เหมือนท่านอาจารย์เลย
ค่ะ
นะเมื่อกี้คุยกันไว้อาทิตย์หนึ่งทำหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
ยังไงคะ ค่ะ อ๋อ
เจ็ดสิบเจ็ดคูณยี่สิบสี่
ได้หนึ่งหกแปดพอดีนั่นไงเอออ้าวได้เหมือนกันนะคะ
เออ นะ เออนั่นเท่ากับเราทำบุญชั่วโมงละบาท
ก็ วันละยี่สิบสี่บาท
วันละยี่สิบสี่บาทเนี่ยเจ็ดวันก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทก็ทุกอาทิตย์เลยนะเอาวันเกิดเราเงี้ยสมมติวันจันทร์เงี้ยนะวันจันทร์ป๋าก็จะปิ้งมาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนเช้าหนึ่งหกแปดโอเค
หนึ่งหกแปดเออ อ่ะ
เออไอเดียด
อัตโนมัติไว้ตั้ง
ีใช่ใช่
อืม
อัตโนมัติไว้
ตั้งดีดีดี
ก็ save เป็นรายการโปรดนะพอถึงเวลาก็กดตึ๊บใช่ไหมแล้วก็ reply ซ้ำไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมอืม ใช่
ติ้งติ้งแล้วก็โมทนาบุญถ้าเป็นแบบประเภทโซเชียลเนี่ยอยากให้คนอื่นรู้เนี่ยก็เอาไปแปะหน้าเพจตัวเองนิดนึงอ่าขอให้
เอออนุโมทนาร่วมกันนะคะ
ให้เพื่อนฝูงร่วมโมทนาบุญด้วยกันนะ
อ่าใช่ วันนี้ทำบุญกับนี่นี่
อืม
ตักบาตรออนไลน์ที่นี่นี่นะคะดี
นะนี่แหละ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยหลวงปู่ก็รวบรวมมาแล้วก็เอามาสร้างวิหารหลังนี้แหละ
ใช่ใช่ แล้วแล้วเราเราดูแล้วเนี่ยเป็นความ
นะ
มุ่งมั่นและตั้งใจของหลวงปู่จริงๆที่จะ
ใช่
สืบสานพระศาสนานะคะบุญใหญ่นะ
เออแล้วมันจะ ยั่งยืนได้บุญใหญ่มากไง
บุญใหญ่ บุญใหญ่
นะต้องอย่าลืมว่าวิหารหลังนี้อาจจะไม่สำเร็จถ้าไม่มีหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทของเรา
เออใช่
เออ
แม้เพียงเล็กน้อยก็ย่อมมีคุณค่าอยู่ในนั้นแหละ
เล็กน้อยเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ตั้ง
ให้ล้นนะให้ล้น
เออให้ตั้งใจทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยนะโอ้สบายอยู่แล้วหนึ่งหกแปด
เออ หนึ่งหกแปดแล้วเราก็จะได้รู้ว่านี่คือเลขสมปรารถนาทุกครั้งที่เรา
ศาสนาที่อาจารย์บอก
อธิต้องการอธิษฐานขอไปตามนั้น
อ่านี่แปลว่าใช้ฮวงจุ้ยทำบุญนะมันก็จะได้อินกับฮวงจุ้ยไปด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้นะทีมงานก็เป็นตัวแทน
สั้นๆยังยังกลับไม่ได้นะคะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ครบนะยังต้องไปต่ออีกนะคะวันนี้
อ่า เออ แล้วก็อีกเอออีกอีกส่วนหนึ่งนะที่ที่มางานวันนี้นะ
แวะมาใจ อะไรอะไรค่ะ
เราก็ไปกำหนดที่นอนให้หลวงปู่ใหม่ นะแต่ว่าก็เนี่ยด้ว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 ยพื้นฐานของผู้มีบุญแล้วก็ที่อาจารย์เคยบอกว่าเวลามีบุญเนี่ยมักจะเลือกสถานที่ต่างๆเนี่ยมันถูกต้องตำแหน่งมักจะลงตัว
ที่จำวัดที่จำวัด ตำแหน่งมักจะลงตัวมาก่อนแล้ว ตำแหน่งมักจะลงตัวมาก่อนแล้ว
อ่า ห้องที่หลวงปู่เลือกไว้หรือว่าเขาเลือกไว้ให้หลวงปู่เนี่ยพอดีเลยเป็นตำแหน่งอายุของหลวงปู่พอดี
อืม
ก็ทำให้มีสุขภาพดีแต่ท่านอาจารย์เนี่ยมาปรับองศาเตียงมาขยับให้นอนแล้วเป็นมงคลยิ่งขึ้น
อืม
อาจารย์ก็จะบอกว่าถ้านอนตำแหน่งนี้นอกจากอายุยืนแล้ว ก็จะมีวิหารหลังนี้ก็จะได้เสร็จหลวงปู่จะได้เบาแรงไม่ค่อยเหนื่อย
สมปรารถนาไวขึ้น ตามที่หลวงปู่ตั้งใจไว้นะคะเพราะหลวงปู่เนี่ยอยากจะให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยภายในปีหกแปดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็จริงๆก็เหลือเวลาระยะเวลาอีกประมาณแค่สองปีแค่นั้นเอง
อ่ะ อ่าหกแปด อ่า เออ
ก็ระดมสภากำลังกันหลวงปู่ก็คือตอนหลังจากหลวงปู่ไปบ้านภูเขามาแล้วนะตอนหลวงปู่เจอท่านอาจารย์เนี่ยหลวงปู่ก็เออ
เออ เออ
เหมือนกับเออโล่งใจ เจออาจารย์หมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเจออาจารย์หมาเนี่ยยังไงเนี่ยเจอกันแล้วก็จะเสร็จเร็วขึ้นละอันนี้หลวงปู่ท่านคือรำพึงคือท่านเอ่ยเอ่ยวาจามานะว่าอันนี้ก็ทำให้หลวงปู่โล่งใจขึ้นเยอะว่าได้เจอท่านอาจารย์แล้วเนี่ยก็
เออ เออเออ อ่ะ นี่แหละก็ อืม ก็คงมีบุญสัมพันธ์กันก็เลย่มาเกื้อกูลกันชาตินี้นะ
ใช จะมีโอกาส นี่
แล้วก็เป็น
แล้วแล้วแล้วนี่นะเหมือนกับท่านอาจารย์เนี่ย <coughs> มาเติมบันไดขั้นสุดท้าย
เออ
นึกออกไหมป๋า
อ่ะเหมือนกับทำมาจะเสร็จแล้วนะ
มาต่อยอดสุดท้ายคือมันก็เป็นช่วงสำคัญที่สุดเหมือนกันนะ
เออ
เหมือนกับถ้าเราขาดอีกนิดหน่อยเนี่ยร่วมบุญกับท่านอาจารย์ก็จะได้ครบเต็มสมบูรณ์นะคะ
อ่ะ นะ อาจารย์เป็นผู้นำพวกเราก็เป็นผู้ตามที่ดีแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ป๋าก็เป็นตัวแทนทีมงานก็ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์นะที่ได้มา
กันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
ร่วมบุญแล้วก็มาช่วยงานหลวงปู่
ค่ะ
นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ยังไม่กลับพรุ่งนี้ขากลับจากภาคตะวันออกก็แวะทำงานกันอีกแล้วเดี๋ยวมีเรื่องอะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง
สา ธุ อนุโมทนา
ธนา
ยะสวา สาตวัสสะจะอายุจะอาชีวะสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ